สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมขอพาเพื่อนๆ มาที่อำเภอสมเด็จ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ ผมพาเพื่อนๆเดินทางเข้ามา จากทางอำเภอ ห้วยผึ้งนะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 12 สายเดิมนะครับ เดินทางออกมาจาก อำเภอห้วยผึ้งนะครับ ระยะทางจากอำเภอห้วยผึ้งมาที่อำเภอสมเด็จ 20 กิโลเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นอำเภอสมเด็จ ผมก็จะพาเพื่อนๆ ชมอำเภอสมเด็จนะครับ เข้ามาทาง อำเภอห้วยผึ้งก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ต่อจากนั้นไป เมื่อถึงสี่แยกสมเด็จแล้วนะครับ สี่แยกกลางตัวอำเภอสมเด็จ ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปเริ่มต้นเดินทางมาจากทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปเข้าเมืองสมเด็จฝั่ง มาจากทางกาฬสินธุ์นะครับ เป็นทางหลวงสองเส้นที่ผมจะพา เพื่อนๆเดินทางวันนี้นะครับ ช่วงนี้เราก็เดินทางอยู่เส้นทาง ที่มาจาก อำเภอห้วยผึ้งนะครับ ห่างจากอำเภอห้วยผึ้ง 20 กิโลเมตรนะครับ ด้านหลังนะครับอำเภอห้วยผึ้ง หลังไปอีกก็อำเภอกุฉินารายณ์ อำเภอหนองสูง อำเภอคำชะอี และ ตัวจังหวัดมุกดาหารนะครับ ด้านหลังนะครับ มาถึงตรงนี้ก็เข้ามาในเขตพื้นที่ของ อำเภอ สมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วนะครับ ผมก็พาเพื่อนๆ เดินทางมาชมบรรยากาศกันไปนะครับ เนี่ยครับ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เข้ามาใน บริเวณเทศบาลตำบลสมเด็จแล้วนะครับ ผม ก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปนะครับ ชมไปนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสี่แยกนะครับ เรียกว่าสี่แยกสมเด็จนะครับ ถ้าถึงสี่แยกสมเด็จนะครับ ถ้าตรงไปเลยก็จะไปที่ อำเภอสหัสขันธ์ ไปอำเภอคำม่วง ไปอำเภอวังสามหมอไปโน่นนะครับ ไปจังหวัดอุดรนะครับ ถ้าตรงไปนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็ไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะไปจังหวัดสกลนคร ตรงบริเวณนี้ก็คือสี่แยกสมเด็จนะครับ สี่แยกสมเด็จ ผมก็จะพาเพื่อนๆออกไปด้านซ้ายนะครับ ทางจังหวัดกาฬสินธุ์ และก็จะพาเริ่มต้นกันเดินทางเข้ามาใหม่นะครับ ไปเริ่มต้นอยู่ตรงโน้นนะครับ ตรง แถวๆทางเข้ามานะครับ จากทางเข้ามาอำเภอสมเด็จนะครับ เนี่ยครับ มาถึงแล้วนะครับ หันหลังให้อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ด้านหน้าก็เป็นอำเภอสมเด็จนะครับ ที่มองเห็นนะครับ หันหน้ามาทางนี้แล้วนะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 เส้นเดิมนะครับ แต่ มาเลี้ยวแล้วก็มาเริ่มต้นทางจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หันหน้าไปทางจังหวัด สกลนครนะครับสำหรับ การเดินทางตามถนนเส้นนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆยาวไปโน่นนะครับ ไปถึง แถวๆเขตพื้นที่ของ ภูพานเลยนะครับ ออกจากเมืองสมเด็จไปทางจังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับเส้นทางนะครับ ถ้าจากอำเภอสมเด็จ ไปด้านหน้าก็จะเป็นอำเภอภูพาน และก็จะไปลงเขาภูพานนะครับ จากอำเภอสมเด็จไปถึงอำเภอภูพานก็ประมาณ 53 กิโลเมตรนะครับ ถ้าจากอำเภอสมเด็จไปจังหวัดสกลนครนะครับ ไปตัวจังหวัดไป ในเมืองสกลนครนะครับ 81 กิโลเมตรนะครับ ระยะทางที่เราใช้เดินทางอยู่บนภูเขาภูพานนะครับ ที่ขับรถอยู่บนเขาก็ จะประมาณสัก 60 กิโลเมตรนะครับ นอกนั้นก็เป็นพื้นราบนะครับ ก่อนขึ้นไปบนภูพาน และก็ช่วงที่ ลงจากภูพานไปถึง ตัวจังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะห่างกันอยู่ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ หลังจาก ลงเขาไปบริเวณ แถวๆโค้งปิ้งงูลงไปนะครับ ก็จะเป็นพื้นราบไปถึงจังหวัดสกลนครก็จะประมาณ 10 ถึง 12 กิโลเมตรประมาณนี้นะครับ แสดงว่าเราก็อยู่บนเทือกเขาภูพานประมาณ 60 กิโลเมตรนะครับ เนี่ยครับอำเภอสมเด็จนะครับ ก็มีเกาะกลางถนนปลูกต้นไม้นะครับ เกาะกลางถนนสวยงามนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 นะครับ และก็ทับกันกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 213 นะครับ สำหรับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2113 หรือว่าถนนถีนานนท์นะครับ มาจากจังหวัดสารคามนะครับ เริ่มต้นที่ ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ออกมาทางอำเภอ กันทรวิชัยของจังหวัดมหาสารคาม ผ่าน แถวมหาวิทยาลัย มหาสารคามนะครับอำเภอกันทรวิชัย แล้วก็ ผ่านมาอำเภอยางตลาดนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็มาถึงอำเภอยางตลาดแล้วก็ใช้ร่วมกันกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 นะครับที่มาจาก ผ่านมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาเลี้ยวซ้ายที่อำเภอยางตลาด ส่วนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 213 ถนนถีนานนท์ก็มาใช้เส้นเดียวกันนะครับ เริ่มจากสี่แยกยางตลาดมานะครับ มาอำเภอ เมืองกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์และก็ออกมาที่อำเภอสมเด็จตรงนี้นะครับ จากอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ มาถึงอำเภอสมเด็จและก็ไปอำเภอกุฉินารายณ์ตรงนี้ก็เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 สายเดิมนะครับ แต่เพราะว่ามีสายใหม่แล้ว ตรงนี้ก็คือ สี่แยกนะครับสี่แยกสมเด็จนะครับ ด้านขวาไปก็ ตรงที่ผมพาเพื่อนๆมาตั้งแต่แรกตอนแรกนะครับ ก็คือทางอำเภอ ห้วยผึ้งนะครับ ไปด้านขวานะครับ และด้านซ้ายก็ไปอำเภอสหัสขันธ์ ไปโน่นนะครับ ไป แพรวานะครับ ไปบ้านแพรวานะครับ ชุมชนแพรวา ผ้าไหมแพรวาที่อำเภอคำม่วงนะครับ แล้วก็ถ้าตรงไปก็เป็นอำเภอภูพานนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ด้านหน้านะครับ แต่ก็จะไปถึงจังหวัดสกลนครนะครับ แต่ก็ต้องข้ามภูเขานะครับ ข้ามเขาภูพานไปนะครับ ด้านหน้านะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปนะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ ในเมืองนะครับ ในเมืองนะครับของอำเภอสมเด็จ สวยงามนะครับ น่าอยู่นะครับอำเภอสมเด็จเป็น เมืองที่จัดเมืองผังเมืองได้ดีนะครับ ถนนก็กว้าง ก็มีเนี่ยครับตามที่เห็นนะครับ เกาะกลางถนนก็ปลูกปาล์ม มีต้นปาล์มบางช่วงก็เป็นต้นคูณ ต้นดอกไม้ประจำพื้นถิ่น และต้นไม้ประดับนะครับ สวยงามนะครับ อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับอำเภอสหัสขันธ์ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่เป็นเมืองหน้าด่านนะครับ มีความเจริญมาตั้งนานนะครับ ที่มีพ่อค้าต่างๆ ตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ จะผ่านไปทำมาค้าขายกับเมืองสกลนคร เมืองสกลนครก็เป็นเมืองเก่าแก่เป็นเมืองหัวเมืองที่เจริญมาก่อนนะครับ ก่อนจะขึ้นภูพานไปก็ต้องมาพักเกวียนพักโคนะครับ ก็ทำให้บริเวณอำเภอสมเด็จก็เป็นแหล่งที่ผู้คนมาพักและก็เป็นเมืองมาตั้งแต่นานนะครับ มีความเจริญมานานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ต่อจาก หลังจากนั้นมาก็หลังๆมานี่แหละครับ ก็มี คนมาผ่านไปผ่านมาก็มาพักก่อนนะครับ มาแวะกินข้าวกินน้ำเติมน้ำมันรถเช็คเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ก่อนจะข้ามเขาภูพานไปนะครับ จึงเป็นอำเภอที่คนมาแวะพักนะครับ กินอาหารนะครับ มาเที่ยวมาชมนะครับสำหรับ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับ มีภูเขา มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ สำหรับอำเภอสมเด็จนะครับ มีอาณาเขตติดกับอำเภอคำม่วงนะครับ ทางด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอคำม่วง และอำเภอภูพานของจังหวัดสกลนครนะครับ ทางข้างหน้าเรานะครับ ทางด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอภูพานนะครับ และอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ทางด้านทิศใต้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ติดกับอำเภอนามนและก็อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ทางทิศตะวันตกนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ติดกับอำเภอสหัสขันธ์ และก็อำเภอคำม่วงนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ สำหรับการแบ่งเขตการปกครองของอำเภอสมเด็จนะครับอำเภอสมเด็จมีอยู่ 8 ตำบล มี 94 หมู่บ้านนะครับสำหรับอำเภอสมเด็จนะครับ ก็มี 1 ตำบลสมเด็จ 2 ตำบลหนองแวง 3 ตำบลแซงบาดาล 4 ตำบลมหาชัย 5 ตำบลหมูม่น 6 ตำบลผาเสวย 7 ตำบลศรีสมเด็จ 8 ตำบลลำห้วยหลัวนะครับ มี 8 ตำบลนะครับอำเภอสมเด็จนะครับ ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่มีขนาด ใหญ่อยู่นะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวก็มีหลายแห่งนะครับ เนื่องจากอำเภอสมเด็จก็อยู่ติดกับเทือกเขาภูพานนะครับ มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจมากมายนะครับ อย่างเช่นมีน้ำตกแก้งกะอามนะครับ อยู่ที่บ้านแก้งกะอามด้านหน้านะครับ บ้านแก้งกะอาม ตรงที่เราจะขึ้นภูพานพอดีนะครับ บ้านแก้งกะอามก็ตำบลผาเสวยนะครับอำเภอสมเด็จ และก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งก็คือผาเสวยนะครับ ก็อยู่บนเทือกเขาภูพาน เขตบ้านแก้งกะอามตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จนะครับ ห่างจาก ที่ทำการที่ว่าการอำเภอสมเด็จ 17 กิโลเมตรนะครับ ข้างหน้านะครับ หรือห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะประมาณ 60 กิโลเมตรประมาณนี้นะครับ เป็นระยะทางการประมาณนะครับ เป็นผาเสวย เดิมผาเสวยก็ชาวบ้านก็เรียกว่าผารังแร้งนะครับ พอปีพ.ศ. 2494 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถตอนนั้นนะครับ เสด็จผ่าน และเสวยพระกยาหารกลางวันนะครับ จึงเรียกที่ประทับนี้ว่า ผาเสวยนะครับ ก็คือ เสด็จพ่อรัชกาลที่9นะครับ มาเสวยพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ จึงได้เรียกผาเสวย แต่เดิมเรียกว่าผารังแร้งนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไปที่ไหนก็จะได้มาชมกันอีกนะครับ มาดูนะครับเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการเดินทางนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยปลอดภัยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ